สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสัตว์ตามวานเจวันถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงวันนี้เวลา17นาฬิกา24นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยเจ้าคุณพระศรีนาถพิลาศกัลยาณีไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสัตตมวานเจดวันถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนับรัฐที่นั่งดุสิตมหาปราสาสตรในพระบรมหาราชวังโอกาสนี้สมเด็จพระนิษฐาทิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพพร a t ราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรวาลัลลักษ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างขวัตวรัตติยราชนารีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันวดีพระเจ้าวราวงเธอพระองค์เจ้าสิริพาจุฑาภรณ์ท่านผู้หญิงคลอยไพยลินเจนเส้นและท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเส้นเฝ้าทูลออนทุลีพระบาทรับเสด็จในการนี้ทรงวางพวงมาลาที่หน้าพระโกธพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พร,บระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดทูบเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยาราชาวดีทรงจุดทูบเทียนเครื่องทองน้อยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดทูบเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยารองและทรงจุดทูบเทียนเครื่องทองน้อยแล้วทรงจุดทูบเทียนเครื่องนมัสการผ่านทองสองชั้นบูชาพระพุทธรูปประจำพระชมวานที่หน้าพระแท่นพระนพปกดลมหาเสวตตะ พระสงฆ์สามสิบรูปสวดพระพุทธมนต์จบถวายอดิเรกถวายพระพรล,ลาจากนั้นทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศพระราชทานให้เจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปปากที่โต๊ะข้างธรรมาตทรงจุดทูบเทียนเครื่องทรงธรรมแล้วทรงจุดทูบเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระโกศสําหรับพระบรมศพทรงธรรมทรงศีลสมเด็จพระมหาวีรงศ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิสถิตมาหาศีมารามถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนาเรื่อง อัคคทานกถาจบทรงจุดธูปพยงเครื่องบูชากระบะมุกที่หน้าพระแท่นมุกพระสงฆ์สี่รูปสวดพระธรรมคาถาจบทรงประเคนจตุปัจจัยทยธรรมบูชากันเทศทรงทอดผ้าไตรถวายพระสงฆ์ที่ถวายพระธรรมเทศนาและพระสงฆ์ที่สวดธรรมคาถาพระสงฆ์สดับปกรณ์ทรงหลังทักซีโนทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปหน้าเครื่องนมัสการหน้าพระแท่นพระนพพดลมหาเสวตฉัตรทรงกราบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปหน้าพระโกศพระบรมศพทรงกราบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องบูชากระบาดมุกที่หน้าพระแท่นเตียงพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมด้านตะวันออกและด้านตะวันตกณมุกเหนือพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาส์ทรงคม โดยวันนี้เป็นพระพิธีธรรมจากวัดจักรวรรด,ดิราชาวาดวารมหาวิหารและวัดมหาธาตุยุวราชรังสริค์ราชาวารมหาวิหารสวดพระพิธีครบรบสี่รอบจบทรงทอดผ้าไตรพระสงฆ์สดับปรกรณ์ทรงหลังทักซิโนโทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดีเรกสัตตมวานคือการทำบุญอุทิศแก่ผู้ล่วงลับเรียกตามวาระสำคัญของการบำเพ็ญพระราชกุศลครบ7วันของการเสด็จสวรรคต ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชองคการโปรดกล้าโปรกะหม่อมให้สำนักพระราชวังจัดการพระบรมศพถวายพระเกียรติยศสูงสุดตามราชประเพณีประดิษฐานพระบรมศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาสตรในพระบรมหาราชวังสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติมีมติให้คณะสงฆ์ทุกวัดและวัดไทยในต่างประเทศ ประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระพุทธมนต์หรือสวดพระอภิธรรมอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลตามเวลาที่เหมาะสมของแต่ละวัดและชุมชนประจำทุกวันเป็นเวลา30วันเริ่มตั้งแต่วันที่26ตุลาคม2568และประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลทัศินานุประทานอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลเมื่อเสด็จสวรรคตครบสัตตมวานเจวันคือวันที่30ตุลาคม2568นอกนอกจากนี้ สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดจัดกิจกรรมปฏิบัติธรรมถวายพระราชกุศลเป็นกรณีพิเศษ พระบรมวงศ์สเสด็จพระราชดำเนินและเสด็จไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงวันนี้เวลา6นาฬิกา58นาทีสมเด็จพระนิธิถาทิรราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพพระราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการนี้พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคคนและท่านผู้หญิงพลอยไพเลีนเจนเส้นเฝ้าทุลอองพระบาทรับเสด็จณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมหาราชวังในการพระพิธีธรรมสวดพระพิธรรมรับพระราชทานฉันเช้าซึ่งเป็นพระสงฆ์จากวัดบวรนิเวศวิหารราชวรวิหารและวัดสุทัเทพรวรวารามราชวรมหาวิหาร โอกาสนี้ทรงจุดทูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระโกดพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสเสรีกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงจุดทูปเทียนเครื่องบูชาพระพุทธรูปประจำพระชมวานที่หน้าประธานพระนพป,ปดลมหาสเสวตฉัตรทรงคมแล้วทรงประเคนปิ่นโตพัฒด,ดาหารแด่พระสงฆ์ทรงประเคนจตุปัจจัยทยธรรมทรงหลังทักษิโนโทกและทรงคมสำหรับพระพิธีธรรมนั้น พระมหากษัตริย์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งจากวัดที่เป็นพระอารามหลวงด้วยเป็นผู้รอบรู้ขนธรรมเนียมงานหลวงประกอบการพิธีต่างๆแต่ไม่ได้พระราชทานตําแหน่งพระพิธีธรรมแก่พระสงฆ์รูปใดรูปหนึ่งเพื่อความสะดวกในการคัดเลือกพระสงฆ์ที่มีความชํานาญในการพิธีเจ้าอาวาสแต่ละพระอารามจะเป็นผู้แต่งตั้งพระสงฆ์เป็นพระพิธีธรรมพระอารามละสี่รูป ซึ่งร primo, พ,พระพิธีธรรมมีพัดประจําตําแหน่งที่เรียกว่าพัดพระพิธีธรรมใช้ตั้งตรงหน้าเวลาสวดมีสีด้าม <uan. S 2> เรียงตามลําดับสักคือส, państwo, ส election, ีเหลืองสีแดงส erm. ีน้ําเงินและสีเขียวเวลา11บเนาฬิกาสนาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรินารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง ทรงเป็นประธานในพิธีรับพระราชทานพระตาหารเพนแบบพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าเสกิจพรพบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งเป็นพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพจากวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารและวัดจักรวรรด,ดิราชาวาสวรมมาวิหาร ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมประจําทั้งกลางวันกลางคืนรับพระราชทานฉันเช้าวันละ8รูปเพนวันละ8รูปและประคมย่ำยามกําหนด100วันในพระราชพิธีทรงบําเพ็ญพระราชกุศลสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง องค์คมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชพัฏเขตภาคกลางและมหาวิทยาลัยสวนดุสิตเป็นวันที่4วันนี้เวลา9ก้นาฬกาสีนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ในายพลกรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ ไปขอประชุมสิริวรลปัญญามหาวิทยายลัยราชภัฏนครปฐมจังหวัดนครปฐมในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สําเร็จการศึกษาจากมหาวิทยายลัยราชภัฏเทพสตรีมหาวิทยายลัยราชภัฏนธนบุรีมหาวิทยายลัยราชภัฏราชนครินทร์และมหาวิทยายลัยราชภัฏเพชรบุรีประจําปีการศึกษา2566 มีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีเข้ารับปริญญาบัตรรวม3,235คนด้วยพระปรีชาสามารถในด้านต่างๆของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวร,รีนารีรัตนราชกัญญาสภามหาวิทยลาลัยราชพัฏเทพสตรีถวายปริญญาศิลปกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์สาขาวิชาศิลปกรรมสภามหาวิทยาลัยาราชพัฏทนบุรีถวายปริญญาคารุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์ สาขาวิชาพละศึกษาสภาหมหาวิทยลาลัยราชพัฒร,ราชนครินถวายปริญญาศิลปกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์สาขาวิชาทาัศนศิลป์และมีเดียอาร์ตและสภาหมหาวิทยลาลัยราชพัฒเพชรบุรีถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์สาขาวิชาศิลปะการออกแบบด้วยทรงเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ทั้งในการกีฬาและการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยที่มีเอกลักษณ์อย่างผ้าไทย ซึ่งทรงสืบสารพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอันเป็นที่มาของโครงการผ้าไทยใส่สนุกที่ทุกเพศทุกวัยสามารถสวมใส่ได้อย่างสวยงามรองผู้ว่าราชการจังหวัดนาราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายกฤษณนานท์กำไรรองผู้ว่าราชการจังหวัดนาราธิวาสเชิญดอกไม้และแตะกร้าสิ่งของประจาชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่สิบตำรวจตรีพานุวัฒน์ทองโอที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจหมวดเฉพาะกิจหน่วยปฏิบัติการพิเศษนาราธิวาส41บ้านดุทรงยอ,อําเภอจนะจังหวัดนาราธิวาส เหตุเกิดบริเวณประตูหน้าฐานปฏิบัติการหมวดเฉพาะกิจหน่วยปฏิบัติการพิเศษนราธิวาส41เมื่อวันที่29ตุลาคม2568และเข้ารับการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอเมืองนราธิวาสนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่สิบตำรวจตรีพาณวัฒน์รวมทั้งครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ ประชาชนทุกหมู่เหล่าไปถวายสักการะพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าเิริกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่อาคารหน่วยราชการในพระองค์904มีคณะทูตานุทูตและผู้แทนองค์กรต่างๆร่วมลงนามถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าเิริกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอาทิจุฬาราชมนตรีและคณะ เอกัารราชทูตและอุปทูตต่างประเทศประจำประเทศไทยกงศูลกิติมศักดิ์ธนาคารพัฒนาเอเชียหรือ ADB และสำนักงานเพื่อการประสานงานด้านมนุษยธรรมแห่งสหประชาชาติ ที่ศาลาสหาไทยสมาคมมีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ผู้แทนหน่วยงานต่างๆประชาชนทุกหมู่เหล่าไปถวายสักการะพระบรมศพและลงนามถวายความอาลายัยเบื้องหน้าประชายาลักษณ์อาทิสมาคมส่งเสริมบุคลิกสตรีสภาสมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงเธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมมมื่นสุทธานารีนาศแม่ทัพภาคที่หนึ่งแม่ทัพน้อยที่หสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่หนึ่ง สมาคมภริยาทหารเรือสถาบันพระปกเกล้ารองศาสตราจารย์อิสระเสรีวัฒนบุตรประธานกรรมการบริษัทอสอมทจำกัดมหาชนพร้อมผู้บริหารและบริษัทไทยเบฟเวร์จำกัดมหาชนด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดไม่ได้ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับปการในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนทุกหมู่เหล่าให้มีความเป็นอยู่ที่ดีอย่างยั่งยืน สำนักพระราชวังเปิดให้เข้าถวายสักการะทุกวันจนถึงวันที่8พฤศจิกายน2568พร้อมทั้งจัดจุดบริการน้ำดื่มบริการรถเข็นสำหรับผู้สูงอายุหน่วยแพทย์มีเจ้าหน้าที่และจิตอาสาพระราชทานคอยอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนและหลังจากการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลครบ15วันจะเปิดให้ประชาชนได้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาสตร์ในพระบรมหาราชวังทุกวัน ตั้งแต่เวลา9นาฬิกาถึง16นาฬิกาเริ่มวันที่9พฤศจิกายน2568จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัตรเพึ่งทองสวัสดีครับ